สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มาค่ะ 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 มื้อนี้ เยอะแฮงตำโฮสวีทค่ะ ตำโฮสวีทเสิร์ฟไอ้แครอท แล้วก็มีมะแลนดิดแกม แล้วก็มีอันต้นกระเทียมที่ไปเก็บหั้นนะพี่น้อง มาค่ะ แล้วก็มีนะคะ แหนมหมูที่เฮาเฮ็ดนั่นล่ะ มาค่ะพี่น้อง แบบนี้เนาะ ต้นกระเทียม กินแกมเลย กินเผ็ด ก็โฮสวีทนั่นแหละพี่น้อง โฮสวีทตำ คิดเอาว่าเป็นตำมะฮุ่งหั้นนะเนาะ นะคะ มาค่ะพี่น้อง เสื้อแว่นเนี่ยมีเห็นหุ่งนะ บางเทื่อเส้นผมกับมันหอดมีเห็นหุ่งนะพี่น้อง จะกินแบบเผ็ดๆ จางๆ ส้มๆ แหนมหมูก็ยังสามก้อน ผักแห้ง กินดิบเลย นั่นออกต๊อก เสิร์ฟตู้เย็นไว้ เพราะว่าเสิร์ฟหนังหลายรอบนี้นะ มีแต่หนัง แซ่บ มันก็บ่คือเมืองไทยเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย กินหยังก็กิน อันเมืองไทยเฮาผัด ไปตลาดก็บ่อึดเนาะ ซื้อ แม่นบ่ล่ะ ขอแต่มีเงินเนาะ อยู่นี่ผัด บางเทื่อมีเงินอยู่ มันผัดซื้อมิได้ มันหาซื้อมิได้เด้พี่น้องเอ้ย มันก็เลยกินตามอัตภาพ ลงในยูทูบ ลงในเฟซบุ๊ก ก็ลงไปตามเจ้าของกินหั้นนะ บ่ได้ว่าไปสรรหาซื้อ ซื้อแบบ คือปลาก็ซื้อปลาแซลมอนเป็นโต เป็นเครื่องโต เป็นกุ้งกับโตเยอะๆ ล็อบตงล็อบสเตอร์นะ นั่นล่ะ ความหมายของเฮาน่ะ ได้เผลอเฮาก็ลงไปหั้นนะพี่น้อง นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกกำลังเจอนั่นแหละ คอมเมนต์เฮอ กดไลค์เฮอเนาะ กดติดตามนำ ก็ขอบคุณทุกกำลังเจอ อันคือยูทูบคือกัน บางคนก็กดติดตามแล้ว แล้วก็กดอันอันฟอลโล่ก็มีหั้นนะ เออ เฟซอันยูทูบก็ได้ เพราะว่าอัน มื้อเช้านี้ว่ามี 18 คนติดตามแล้ว เบิ่งอีกมี 15 คน สงสัยเขาถอน เขาบ่มัก อีกสามคนก็บ่เป็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรจ้า มักก็เบิ่ง บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง คือเฮาอันกดติดตามเพิ่นเนาะ เฮาก็ส่งข้อความไป ก็คอมเมนต์เลยอันยูทูบนั่นแหละว่าติดตามได้เด้อ เฮาก็ฝากช่องเฮานำเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ ก็แบ่งปันให้กำลังเจอกันหั้นนะ เฮากะกดติดตามเขา เขาก็กดติดตามเฮาประมาณนั้น ถ้าบ่กดติดตามก็บ่เป็นหยัง บ่มักก็บ่เป็นหยังหั้นนะเนาะ ก็เข้าเจอตามนี้ก็ธรรมดาละ ก็คืออัน ซื้ออันตำมะฮุ่งนี่ล่ะ มักจางมักเค็มบ่คือกันเนาะ เลือกเอา มักแล้วเลือกกันเนาะ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกกำลังเจอนะคะ ที่ยังมีน้ำเจออัน กดติดตามเฮอ โน่ค่ะ กระเทียม <laughs> อาทิตย์หน้าคือสิออกดอกดอกว่าเพิ่นอันต้นกระเทียมก็ได้ เผ็ดแล้วบัดนี้ มีแต่หนัง คักแฮง ข้าวเหนียวก็มีอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เยอะหั้นนะ โอ้ย น้ำจันแป๊บนะคะ ดามเผ็ด เผ็ดจี๊ดจี๊ด เบอร์กำลังอ่อนๆ เผ็ดอีหลี เผ็ดนำอันเบอร์กระเทียมนำ เผ็ดนำบักพริกนำ เสื้อสามเม็ดอันนั้นนี่พี่น้อง เพราะแบบบักพริกเมืองนี่เผ็ดแฮงๆ คอฮ้อง ขอโทษขออภัยเพคะ เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดเฟซบุ๊กเพจ เฮาก็ลงไปพี่น้อง เพราะเจ้าของไม่ได้แก้เจ้าของเหงาหั้นนะเนาะ คือสิบ่รำคาญดอกเนาะพี่น้องเนาะ ลงกะลงอัน ว่าภาษาบ้านเฮานี่แหละ กับภาษา อัน ภาษาเจ้าของหั้นนะเนาะ คันว่าภาษากลาง ลิ้นเราจะพันกัน เพราะว่าเป็นแบบภาษาบ้านเฮาแหละ ภาษาผู้ไทย <laughs> สาวผู้ไทย คนงามเมืองสกล <laughs> ค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย จึ้งก็เด้อเผ็ด แซ่บแฮงแต่แท้พี่น้องมึงเนาะ แหนมหมูเฮา แบบแซ่บ ออนซอนเจ้าของ เอ็ดพีเลยก็แซ่บแซ่บ ถ้าว่า <laughs> น้ำจางก็บ่ได้กินหลายแล้วล่ะ กินแล้วมาแก้วหนึ่ง ผสมน้ำผลไม้พี่น้อง ก็บ่ได้เมาบ่ได้หยังล่ะ เป็นหวานๆ นัวๆ ไปละ แซ่บก็สิหยิบไปล่ะพี่น้อง <coughs> หยิบไปกินไปล่ะ หน้าต่างก็เปิดแล้วล่ะ ยันเหม็นห้องรับแขก ก็บ่มีแขกมาดอก ก็แขกส่งผู้บ่าวผู้สาวนี่ล่ะ อันเดือนหน้าก็เขาคือสิเปิดล็อกดาวน์แล้วล่ะ เปิดร้านอาหงร้านอาหาร เป็นผับเป็นหยังเขาก็เปิดแล้วล่ะ ทยอยเปิดแล้ว วันที่ 12 เดือนหน้าเนาะ คือสิไคอยู่แล้ว <coughs> การงานก็คือสิอันเขาเปิดรับเนาะ หลายเนาะ เพราะคนตกงานก็หลายพี่น้องเอ้ย บ่แน่ โรงงานที่ปิดแล้ว อาจสิกลับมาเปิดใหม่ก็ได้ มันก็บ่แน่เนาะ หนังพี่น้อง ออนซอน แซ่บ <laughs> ค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวรำคาญเด้อพี่น้องเด้อ เอาทอดกันกัน เออ แตะเลยยางตายบ่เหลือเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ อันมื้อวานนี่กะ มีอันคนสกลลาวอยู่เยอรมนีนั่นแหละ อันยูทูบลาวน่ะเขียนว่า สกลเจอนะ เยอรมนีหั้นนะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีอีน้องสองสามคนอีกกดติดตามเฮอ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ นะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ข้อยกะกดติดตามเจ้า เจ้าก็กดติดตามข้อยเนาะ มันก็แบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ไปเลิกก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะ อย่าผิดเดี๋ยวเรียกกันเนาะ นะคะ น้ำตาลก่อน ก่อนสิปิดคลิป <laughs> ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เฮาเว้าจะอิงอ้อยพี่น้อง เว้าลบไปลบมา ถ้าเว้าภาษาบ้านเฮาก็คนมีเยอะเต็มบ้านหั้นนะเนาะ ก็มีเป็นเพิ่นเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่กับสิยิบไปนี่ล่ะ <coughs> บาย